ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีสองอ้ายน้องกำพร้า ผู้เป็นอ้ายชื่อว่าเสียง ส่วนผู้เป็นน้องชื่อว่าบิ๊กแบก ซึ่งอาศัยอยู่นำแม่ใจฮ้ายชื่อว่ายายตำ ยายตำเป็นคนโลภมากเห็นแก่ตัว มักเอารัดเอาเปรียบคนอื่นจนติดเป็นนิสัย จั่งเฮ็ดให้ชาวบ้านในละแวกนี้บ่ค่อยมักนิสัยใจคอยายตำพอปานใด นอกจากนั้นแล้วยายตำยังสองมาตรฐานในการเลี้ยงลูก และฮักลูกบ่เท่าเทียมกัน เพราะว่ายายตำจะฮักบิ๊กแบกผู้เป็นน้องเหมือนดังหัวแก้วหัวแหวน เหมือนดังแก้วตาดวงใจ เพราะว่าบิ๊กแบกนั้นมีหน้าตาอันจบงามหล่อเหลาเอาการ และมีความคล้ายคือตนหลาย ส่วนว่าเสียงผู้เป็นอ้ายนั้น ยายตำจะรังเกียจเหยียดซัง ราวกับว่าเสียงนั้นเป็นหัวผีหัวหนอง เมื่อเป็นแนวนั้นเวียกเฮือนการซานทุกอย่าง บ่ว่าจะเป็นเข้าป่าหาเห็ด ใส่เบ็ดใส่มอง รวมทั้งเฮ็ดเวียกเฮือนการซาน และแต่งอยู่ครัวกิน ก็จะตกเป็นหน้าที่ของเสียงผู้เป็นอ้าย ส่วนว่าบิ๊กแบกผู้เป็นน้องนั้น แต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดหยังนอกจากหายใจถิ่มไปวันๆ แล้วก็แต่งตัวหล่อเลาะเล่นตามอำเภอใจ เฮ้ย เว้าแล้วก็เป็นตาสงสารเสียงเนาะครับเนาะ แม่ ลูกอยากกินน้ำ ไปตักน้ำให้ลูกกินแหน่
ได้ยินละบ่บักเสียง น้องอยากกินน้ำหั่น ไปตักน้ำให้น้องกินไวๆ จักหน่อยลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของกูคอแห้งได๋ น้ำอยู่กับข้างๆ หั่นเด้ เดมือไปจับเอาหน่อยเดียวกะสิบ่ได้บ่น้อง
แม่ บักเสียงมันเว้าให้ลูกอีกแล้ว ลูกบ่ยอมได๋
เอา บักเสียง มึงเว้าให้น้องเฮ็ดหยัง ตักน้ำให้น้องกินหน่อยเดียวกะสิบ่ได้ซั่นบ่ มึงเด้อ มึงเด้อ มักลูกหัวผีหัวหนอง ได้ครับแม่ เดี๋ยวลูกสิตักน้ำให้น้องกินเอง เออ ซั่นตั๋ว ส่ำนี้ก็สิให้เว้ายากหลาย และแต่นี้ต่อไป หากมึงขัดคำสั่งกูเด็ดขาด เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน
นั่นล่ะครับ ยายตำผู้เป็นแม่ด้วยความที่ฮักลูกทั้งสองบ่เท่าเทียมกัน บ่ว่าจะเวียกหนักเวียกเบา หรือเรื่องราวนิดๆ หน่อยๆ บ่เป็นตาสะแตก ยายตำก็จะเข้าข้างผู้เป็นน้องโดยบ่มื่นหูมื่นตา และทำฮ้ายความรู้สึกของเสียงด้วยคำเว้าเสมอ บิ๊กแบกเมื่อเห็นยายตำผู้เป็นแม่เอาอกเอาใจมาตั้งแต่น้อย จั่งเฮ็ดให้บิ๊กแบกเป็นคนเอาแต่ใจ เห็นแก่ตัว ขี้คร้านมักง่าย เพราะแต่ละมื้อบิ๊กแบกก็จะใช้แฮงผู้เป็นอ้าย เพราะว่าตนเองเฮ็ดหยังบ่เป็น เช้าวันถัดไป ยายตำก็คิดอยากกินน้ำหวานหัวเผือก ก่อนที่จะเว้ากับเสียงออกไปว่า
บักเสียง มื้อนี้กูอยากกินน้ำหวานหัวเผือก มึงจงไปขุดหัวเผือกอยู่ในป่าเด้อ แล้วมาเฮ็ดน้ำหวานแซ่บๆ ให้กูกิน
ได้ครับแม่ บ่มีปัญหา แต่ให้น้องไปนำผมเด้อ บาดกลับพอได้ถือซอยกัน
เพราะว่าลูกสิขุดเอาหลายๆ ย้านถือมาบ่หมด
บ่ได้ กูบ่ไปนำมึงเด็ดขาด เพราะว่ากูขี้คร้าน เพราะว่าจักหน่อยกูก็สิออกไปหลิ้นนำหมู่ ให้มึงไปคนเดียวโลด
เอา ไปนำอ้ายบ่ได้บ่น้อง อ้ายบ่ให้น้องเฮ็ดหยังดอก ช่วยอ้ายถือเพียงอย่างเดียวก็พอ เอา บักเสียง มึงเว้ากับน้องมึงจั่งซั้นได้จั่งใด มึงบ่ได้ยินบ่ว่าน้องมึงสิออกไปหลิ้นหั่น มึงสิแอบขี้คร้านคือพ่อขี้เหล้ามึงหลาย เอ้า แม่คือเว้าแบบนั้น แม่บ่ฮักพ่อแล้วบ่ ฮักกับผีหั่นติ แต่ละมื้อพ่อของมึงบ่ได้เฮ็ดหยังดอก นอกจากไปเลาะกินเหล้า กูละเมื่อย คันพ่อของมึงบ่ทันตาย ป่านนี้กูคงตายย้อนตีนมันไปนานแล้ว และหน้าของมึงก็โคตรคือพ่อมึงเลย และกูสงสัยว่ามึงสิเป็นแบบพ่อของมึงอีก ถ้ามึงเป็นเช่นนั้นกูไล่มึงหนีออกจากบ้านโลด คอยดู ตามแม่เว้ามา แม่คือสิเบื่อพ่อขนาดหนอ โอ้ย บ่ให้ว่าดอก กูโคตรเบื่อพ่อของมึงปานตาหมายเบื่อบักข้าวหลามพุ้นละ
เอ้า แนวใดล่ะแม่ เบื่อบักข้าวหลาม
โอ้ย ก็แต่ละมื้อกินแต่บักข้าวหลามหั่นติ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เห็นแต่ใบไผ่กูก็ยังสิฮากแล้ว
โอ้ มันเป็นแบบนั้นนั่นเอง
มันเป็นแบบนั้นแหละลูก ละบักเสียง ปานใดมึงสิไปขุดหัวเผือกหัวมันล่ะ กูแฮงอยากกินน้ำหวานนี่ มึงบ่ได้ยินบ่
นั่นล่ะครับ เสี่ยงเมื่อได้ยินแม่ของตนเว้าแบบนั้น เสี่ยงก็ได้มุ่งหน้าเดินทางเข้าไปในป่าเลิก เพื่อไปหาขุดหัวเผือกหัวมัน พอไปฮอดกลางป่าเลิกก็ได้มีเครือหัวเผือกหัวมันเป็นจำนวนหลาย เมื่อเป็นแนวนั้น เสี่ยงก็บ่รอช้า ฮีบฟ้าวขุดเอาหัวเผือกหัวมันนั้นทันที ตัดภาพมาที่ยายตำกับบิ๊กแบก และเวลานี้ก็ได้ล่วงเลยเป็นตอนสวย ด้วยความที่ยายตำเฒ่าแก่และบ่ได้กินหยังฮองท้องตั้งแต่เช้า จั่งเฮ็ดให้ยายตำฮู้สึกอ่อนแรงและมีไข้ เมื่อเป็นแนวนั้นยายตำจึงได้เว้ากับบิ๊กแบกผู้เป็นลูกที่นอนหิวเช่นเดียวกับตนออกไปว่า
บิ๊กแบกลูกหลาก ตอนนี้แม่ฮู้สึกอ่อนแรง คือสิเป็นไข้ ลูกไปเฮ็ดข้าวต้มให้แม่กินแหน่เต
โอ้ย แม่กูหั่นบ่สิเฮ็ดเป็น กูบ่เฮ็ดเด็ดขาด ถ้าบักเสี่ยงมาจั่งให้บักเสี่ยงเฮ็ดให้กิน
แต่ซาบักเสี่ยงสิมา แม่ก็คงหิวตายแหละลูก ไปเฮ็ดข้าวต้มให้แม่กินเถิดนา
บ่ บ่ กูเฮ็ดบ่เป็นก็ยังว่า แม่เจ้าไปเฮ็ดกินเองโลด เฮ็ดเพื่อผมด้วย ตอนนี้ลูกสิออกไปหลิ้นนำหมู่ดีกว่า อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดกินโลด เมื่อเว้าจบ บิ๊กแบกก็ได้ออกจากเฮือนไป แล้วปะให้ยายตำผู้เป็นแม่อยู่เฮือนคนเดียวตามลำพัง ยายตำเมื่อเห็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของตนที่ตนฮักและทะนุถนอม เวลานี้เป็นคนแล้งน้ำใจ และบ่ดูดำดูดีผู้เป็นแม่เลย จั่งเฮ็ดให้ยายตำผู้เป็นแม่น้อยใจ ในสิ่งที่บิ๊กแบกผู้เป็นลูกกระทำกับตนเช่นนี้ ตัดภาพมาที่เสี่ยงที่กำลังขุดหัวเผือกหัวมันได้หลายพอสมควร และก็น่าจะเพียงพอกับการต้มน้ำหวานให้แม่ของตน
โอ้ย คนอีหยังหนอ สมาเก่งแท้ ขุดมันได้หลายขนาดนี้
ส่ำนี้ก็เหลือเฟือเฮ็ดน้ำหวานให้แม่ของผมกินละโว้ย ตอนนี้กลับดีกว่า เสี่ยงเมื่อได้หัวเผือกหัวมันเพียงพอแล้ว เสี่ยงก็ได้เดินทางกลับด้วยความดีใจ และในขณะที่เสี่ยงกำลังเดินทางกลับอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือจากหญิงสาวคนหนึ่ง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีโจรจะปล้นดิฉัน ช่วยดิฉันด้วย
เชิญฮ้องโลด บ่มีไผช่วยมึงได้ดอก นอกจากว่ามึงจะส่งกระเป๋าให้กูดีๆ แต่ถ้ามึงขัดขืนกู กูก็จะข่มขืนมึง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย โจรมันจะข่มขืนดิฉัน ช่วยดิฉันด้วย
เมื่อสิ้นคำของหญิงสาว เสี่ยงก็เดินมาถึงพอดี โจรเมื่อเห็นเสี่ยงถือเสียมมา ก็พากันย้านกลัวก่อนที่จะแล่นหนีไป ก่อนที่เสี่ยงกับหญิงสาวจะสนทนากันออกไปว่า
โอ้ คุณเป็นใคร ขอบคุณจริงๆ ที่ช่วยดิฉันไว้
ผมเป็นคนแถบนี้ล่ะ ผมได้ออกมาขุดเผือกขุดมันเพื่อไปเฮ็ดน้ำหวานให้แม่ของผมกินนะ เพราะว่าข้าวสารของผมอยู่เฮือนก็ใกล้จะหมดแล้ว
โอ้ เป็นแบบนี้นี่เอง ขอบใจเด้อที่ช่วยดิฉันไว้จากโจรซัวทั้งสองนี้ ถ้าบ่ได้คุณช่วยดิฉันไว้ ดิฉันก็จะโดนโจรซัวข่มขืนไปแล้ว
บ่เป็นหยังดอก คุณปลอดภัย ผมก็ดีใจแล้ว
เอาห่อข้าวนี่ไปเพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณช่วยดิฉันไว้
บ่เป็นหยังดอก ผมช่วยคุณ ผมบ่ได้หวังผลตอบแทนแต่อย่างใด
นั่นล่ะครับ หญิงสาวเมื่อได้ยินเสี่ยงเว้าแบบนั้น ก็ฮู้สึกปลื้มใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะถามเสี่ยงออกไปว่า
คุณซื่อจั่งใด คุณมาขุดหัวเผือกหัวมันทุกๆวันบ่
ผมชื่อเสี่ยงนะ ผมมาขุดหัวเผือกหัวมันแทบทุกวัน ผมชำนาญป่าและเส้นทางแถบนี้หลาย ละคุณเด ชื่อจั่งใด เป็นหยังผมคือบ่เคยเห็นคุณจักเทื่อ
โอ้ ดิฉันชื่อเหวินนะ อาศัยอยู่หมู่บ้านกงกันข้ามนี่เอง เอาห่อข้าวนี่ไปเพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณช่วยดิฉัน ตอนนี้ดิฉันจะกลับบ้านแล้ว หวังว่าเฮาจะได้เจอกันอีก
ได้จ้า ขอบใจเด้อ
เมื่อพวกเขาทั้งสองสนทนากันแล้ว เสี่ยงก็ฮีบฟ้าวมุ่งหน้าเดินทางกลับบ้าน เพราะเกรงว่าแม่กับน้องจะรอท่านาน และโมโหหงุดหงิดฮ้ายใส่ตนอีก เมื่อกลับมาฮอดเฮือน
แม่ น้องชายบิ๊กแบกอ้ายกลับมาแล้ว อ้ายได้หัวเผือกหัวมันเต็มกะต่าเลย เอา คือมิดเว้ย ไปไสกันหมดแล้ว คือมิดแท้หวา ไปเบิ่งอยู่ในห้องนอนแม่ก่อนนะ
นั่นล่ะครับ เมื่อเสี่ยงกลับมาฮอดเฮือนก็บ่พบแม่กับน้องชายเลย จั่งเฮ็ดให้เสี่ยงแปลกใจหลาย เพราะตามปกติแล้ว แม่กับน้องจะรอท่าตนกลับมา ด้วยความหิวทุกครั้ง ก่อนที่เสี่ยงจะเข้ามาหาแม่อยู่ในห้องนอน เมื่อเสี่ยงเข้ามาห้องนอน เสี่ยงก็ต้องตกใจ เพราะยายต๋ำแม่ของตนนอนจับไข้เป็นอย่างแฮง ก่อนที่เสี่ยงจะถามแม่ออกไปว่า
เอา แม่เป็นหยัง แม่คือนอนบ่ได้สติแบบนี้ โอ้ แม่เป็นไข้นะ ตอนนี้แม่ก็หิวมาก จนบ่มีแฮงฮอดสิเดิน เอา แล้วบักบิ๊กแบกมันไปไส ลูกหัวแก้วหัวแหวนของแม่หั่น เป็นหยังบ่ดูแลแม่ โอ้ย น้องชายของมึงก็ไปเลาะหลิ้นนำหมู่ และเลาะนำผู้สาวตามเคยหั่นล่ะ เฮ้ย บ่ได้เรื่องเลย น้องชายคนนี้ แม่เป็นไข้ก็บ่เบิ่งหนอ เดี๋ยวลูกสิไปเอาห่อข้าวที่หญิงสาวชาวบ้านเอาให้ลูก มาให้แม่กินเด้อ ได้ลูก เอามาไวๆ เพราะตอนนี้แม่หิวแฮงไส้สิขาดแล้ว ได้ครับแม่
หลังจากนั้นเสี่ยงก็ได้ออกไปเอาห่อข้าว แล้วก็เอามาให้แม่ของตนกิน แล้วก็หาหว่านหายามาปิ้นปัวแม่ เมื่อแม่กินแล้ว เซียงก็ได้ถามแม่ออกไปว่า
เป็นจั่งใดแม่ ฮู้สึกว่าไข้ลดลงแน่แล้วบ่ ฮู้สึกว่าไคแด่แล้วลูก ตอนนี้แม่ขอนอนพักผ่อนก่อนเด้อ ได้ครับแม่ นอนพักโลด เดี๋ยวลูกสิไปต้มข้าวเปียกปะไว้ให้แม่เด้อ บัดแม่ตื่นมาพอได้กินตอนเช้ามื้ออื่นเลย จักหน่อยลูกไปขุดหัวเผือกหัวมัน เดี๋ยวนานกลับ ย้านแม่สิหิวหน้ามืดแบบนี้อีก
นั่นล่ะครับ ยายตำเมื่อเห็นเซียงลูกของตนที่ตนซังและรังเกียจ เฮ็ดดีเอาอกเอาใจ และเป็นห่วงบวรบัดเบิ่งแยงดูแลตน จั่งเฮ็ดให้ยายตำผู้เป็นแม่ฮู้สึกผิดที่ตนฮักลูกทั้งสองบ่เท่าเทียมกัน กงกันข้ามบิ๊กแบกลูกหัวแก้วหัวแหวนที่ตนฮัก เวลานี้บ่สนใจไยดีตนเลย ก่อนที่ยายตำผู้เป็นแม่จะเว้ากับเซียงออกไปว่า
เซียงเอ๋ย แม่ขอโทษเด้อ ที่แม่ฮักลูกทั้งสองบ่เท่าเทียมกัน และแม่ขอโทษที่เว้าจาบ่ดีกับลูกที่ผ่านมา ทั้งๆ ที่ลูกก็เป็นลูกแท้ๆ ของแม่ โอ้ย บ่เป็นหยังดอกแม่ ลูกบ่ได้คิดโกรธแค้นให้แม่กับน้องเลย ตอนนี้แม่นอนพักผ่อนเถิด ตื่นขึ้นมาพอจะได้สดชื่นขึ้น ได้ซั่น เดี๋ยวแม่นอนพักผ่อนก่อน
เช้าวันถัดไป เซียงก็ได้ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้า เพื่อมาอุ่นข้าวเปียกให้แม่ของตน แล้วก็แต่งเป็นพาปะไว้ หลังจากนั้นก็มุ่งหน้าเดินทางเข้าไปในป่า เพื่อไปหาหัวเผือกหัวมันตามปกติ ตัดภาพมาที่บิ๊กแบกเมื่อกลับมาแต่หลิ้น และด้วยความหิวบ่ได้กินหยังมาทั้งวัน ก็ได้เข้ามาหาแม่ที่นอนจับไข้ ก่อนที่จะถามแม่ออกไปว่า แม่ ลูกอยากกินข้าว หาแต่งกินให้ลูกแหน่ไวๆ
บักบิ๊ก มึงไปไส จนเช้ามื้อใหม่จึงเห็นมึงกลับมาเฮือน
ลูกก็ไปหลิ้นนำผู้สาวมาหั้นแหละน้อแม่เอ๋ย ตอนนี้ลูกหิวแฮง บ่ได้กินหยังมาหมดคืน ไปหาข้าวหาน้ำให้ผมกินไวๆ
เอ้า ลูกก็ไปซอกหากินอยู่ในเฮือนครัวเองติ แม่เป็นไข้ แม่คงเฮ็ดให้ลูกกินบ่ได้ดอก
และบักเซียงเด้มันไปทางใด แม่บอกให้มันแต่งกินให้ลูกไวๆ ลูกหิว นั่นล่ะครับ ยายตำเมื่อได้เห็นคำเว้าและกิริยาท่าทางอันแข็งกระด้างของบิ๊กแบกลูกหัวแก้วหัวแหวนของตน ก็ได้เอือมระอากับลูกชายคนนี้หลาย และนี่ก็เป็นความผิดของตนเอง ที่ตนฮักลูกหลายจนตามใจทุกอย่าง จั่งเฮ็ดให้บิ๊กแบกกลายเป็นเด็กเห็นแก่ตัวแบบนี้ ก่อนที่จะเว้ากับบิ๊กแบกออกมาว่า
บิ๊ก แต่นี้ต่อไปลูกจงเปลี่ยนตนเองให้ดีเด้อ และจงเอาเซียงผู้เป็นอ้ายเป็นแบบอย่าง อันใดที่ลูกเฮ็ดบ่เป็น ก็ให้อ้ายของลูกสอนให้ บ่แม่นสิเลาะเที่ยวเล่นหมดคืนแบบนี้ บ่เป็นได๋ลูก จักหน่อยว่าอยากได้เมีย แต่เฮ็ดหยังบ่เป็นเช่นนี้ จะลำบากเอาได๋
บิ๊กแบกเมื่อเห็นแม่ของตนเว้าแบบนั้นก็โมโหสุดขีด ที่แม่ของตนบ่เข้าข้างตนคือแต่ก่อน แถมยังไปเข้าข้างเซียงที่ตนถือว่าเป็นขี้ข้าตนอีก ก่อนที่บิ๊กแบกจะตอบแม่ด้วยความใจหายออกไปว่า แม่เห็นบักเซียงดีกว่าลูกแม่นบ่ บักเซียงมันเป็นเพียงขี้ข้าเฮาเท่านั้นได๋ ละแม่จะให้ลูกเอามันเป็นแบบอย่างได้จั่งใด
บิ๊กเอ๋ย แม่บ่คิดเลยว่าลูกสิเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบนี้ แต่นี่ก็เป็นเพราะแม่เองหั่นละที่ให้ท้ายลูกตั้งแต่น้อย ลูกจั่งเป็นคนขี้คร้านและแล้งน้ำใจแบบนี้
เออ คันแม่สิเว้าแบบนั้น แม่ก็อยู่กับบักเสี่ยงสองคนไปสา กูบ่อยู่นำแม่ตาเฒ่าแบบมึงดอก เมื่อเว้าจบ บิ๊กแบ็กก็ได้หนีออกจากเฮือนไป โดยบ่สนใจในสิ่งที่แม่บอกเลย จั่งเฮ็ดให้ยายตำผู้เป็นแม่ฮู้สึกเสียใจหลาย บ่คิดเลยว่าลูกที่ตนเอิ้นว่าหัวแก้วหัวแหวน จะถิ่มแม่บังเกิดเกล้าที่นอนเจ็บไข้ได้ลงคอ และบ่โดนเสี่ยงก็กลับมาแต่ขุดหัวเผือกอยู่ในป่า
แม่ ลูกกลับมาแล้ว ลูกได้หัวเผือกหัวมันบักหลายๆ เอ้า แม่คือไห้แบบนี้ แม่ไข้แฮงติ เดี๋ยวลูกสิไปซื้อยาให้เด้อ บ่แม่นดอกลูก ตอนนี้น้องชายของลูกหนีออกจากเฮือนปะแม่ไปแล้ว บักบิ๊กหั้นใดแม่ หนีออกจากบ้าน โอ้ย บ่เป็นหยังดอกแม่ เดี๋ยวมันหิวมันก็กลับมาเอง หรือถ้ามันบ่กลับแม่ก็บ่ต้องเสียใจดอก ลูกจะดูแลแม่เอง บ่ต้องเป็นห่วง และลูกขอสัญญาว่าจะบ่ถิ่มแม่ไปไสอีก
ยายตำเมื่อได้ยินเสียงลูกหัวผีหัวหนองเว้าแบบนั้น ก็ฮู้สึกปลาบปลื้มและภูมิใจในตัวลูกหลาย ก่อนที่จะตอบเสียงผู้เป็นลูกออกไปว่า
ขอบใจเด้อลูกที่บ่ถิ่มแม่ไปอีกคน ทั้งๆ ที่แม่ก็ทำบ่ดีกับลูกมาเยอะ บ่เป็นหยังดอกแม่ ลูกบ่เคยเคียดแค้นให้แม่เลย เดี๋ยวลูกจะไปตักข้าวเปียกให้แม่กินเด้อ จะได้กินยาแล้วนอนพักผ่อน
และในขณะที่เสี่ยงกับแม่กำลังสนทนากัน ก็ได้ยินเสียงชาวบ้านดังมาแต่ข้างนอกออกมาว่า
มีคนอยู่เฮือนบ่ และนี่เป็นเฮือนของเสี่ยงแม่นบ่หนอ ถ้ามีคนอยู่ก็กรุณาออกมาข้างนอก มีเวียกนำจักหน่อย
เสียง มีคนเอิ้นลูกอยู่ข้างนอก ลูกออกไปเบิ่งแหน่เบิง ได้ครับแม่
หลังจากนั้นเสี่ยงก็ได้ออกมานอกบ้าน เมื่อออกมาข้างนอก เสี่ยงก็ต้องอ้าปากค้างดีใจ ก่อนที่จะถามเหวินออกมาว่า
เอ้า คุณเหวิน ที่เอาห่อข้าวให้เฮานี่นา คุณมาหาผมมีเวียกหยังบ่หนอ ละคุณฮู้เฮือนของผมได้จั่งใด ละสองคนนี้แม่นไผคือมาอารักขาคุณแบบนี้
ความจริงแล้วดิฉันเป็นลูกสาวของพญา ที่ดิฉันเข้าไปในป่าแล้วไปเจอกับคุณนั้น ดิฉันได้ลักออกจากพระราชวัง
อ๋อ แล้วคุณออกจากพระราชวังไปเฮ็ดหยัง
ก็เพราะว่าพ่อของดิฉันหั้นติบังคับให้ดิฉันเอาผัว โดยที่ดิฉันบ่ได้ฮักเขาเลย ดิฉันจึงได้ลักออกจากพระราชวัง จนมาพบคุณในมื้อนั้นนี่ล่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว แต่ตอนนี้พ่อของคุณบ่ได้บังคับคุณให้แต่งงานแล้วบ่
พ่อของดิฉันก็ยังบังคับอยู่ แต่ดิฉันมีคนที่ดิฉันฮักอยู่แล้ว และคนที่ดิฉันฮักก็คือคุณ
หา คุณฮักผมอย่างนั้นหรือ แฮะแฮะแฮะ ฮู้สึกหมานเว้ย ผมก็ฮักคุณ
คันซั้นพวกเฮาก็กลับเมือพระราชวังของดิฉันกันเถิด
เออ แต่ผมยังเป็นห่วงแม่ของผมอยู่นะ และผมขอเอาแม่ของผมไปอยู่ในพระราชวังนำได้บ่
ได้ บ่มีปัญหา
เมื่อเว้าจบ เสี่ยงก็ฮีบฟ้าวเข้าไปหาแม่ด้วยความดีใจ
แม่ แม่ ลูกมีข่าวดีจะบอก ข่าวดีหยังลูก บอกแม่มาได้ ตอนนี้ผมจะไปอยู่นำเมียของผมอยู่ในพระราชวัง และผมก็จะเอาแม่ไปอยู่นำ แม่จะไปอยู่นำผมบ่ โอ้ มึงเว้าแท้บ่เสียง แม่บ่ได้หูผาดไปแม่นบ่ แม่นครับแม่ แม่บ่ได้หูผาดดอก มันแม่นเรื่องจริง แต่ว่าเมียของลูกสิบ่ว่าหยังติ บ่เป็นหยังดอก ถ้ามีผมจะบ่มีไผพรากแม่ไปจากลูกได้ดอก ได้ครับลูก ไปก็ไป
หลังจากนั้นเสียงกับเหวินก็ได้เป็นผัวเมียกัน และได้อาศัยอยู่ในพระราชวัง เป็นพญาปกครองเมืองด้วยความฮุ่งเฮืองศรีวิไล และบ้านเมืองก็อยู่เย็นเป็นสุขตลอดไป จบบริบูรณ์